สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ที่วันนี้เจ๊เกียวจะ present นะคะ อาชีพของเจ๊เกียวอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือขายอะไหล่ค่ะ อะไหล่รถยนต์ทุกชนิด ถ้าเพื่อนๆมีปัญหา โอ้ยกินเบาๆหน่อยที่กระเทือน <laughs> ไม่ได้ให้ความร่วมมือเลยค่ะ <laughs> อย่าพูดนะ อย่าพูดนะออกกล้อง แหมจริงๆเลยนะคะ ทำไมเพื่อนๆทราบไหมคะว่าทำไมเจ๊เกียวไม่เคย ไม่เคยไลฟ์อาชีพของตัวเองเลย เพื่อนๆเข้าใจไหมคะ <chuckles> อันนี้ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ เอาสาระก่อนนะคะ นี่ค่ะ มีนะคะ มีหมดเลยค่ะ นะคะ มีผ้าเบรกนะคะ มีสายพาน มี อ่า น้ำมันเครื่องนะคะ มีไส้กรองนะคะ มีไส้กรองก็มีนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ นะคะเราขายหมด <chuckles> เจ๊เกียวเนี่ยก็ไม่สะดวกนะคะ ก็เลยเอามาตั้งบนโต๊ะกินข้าวไงคะ ที่เห็น เนี่ยแหละค่ะ เอ่อ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเขาเหงซานเนี่ยกำลังกินข้าวอยู่ <giggles> แต่ไม่อยากเลยนะคะ เขาถอดเสื้ออยู่ค่ะ ไม่ดีค่ะ ออกกล้องไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเหลืองค่ะ เคยครั้งหนึ่งนะคะ เฮียแกเข้ามาในห้อง แล้วแกถอดเสื้อเข้ามาไงคะ โอ้โห คลิปนั้นเหลืองเลยค่ะ เหลืองจริงๆ แล้วก็เลยไม่อยากให้เขาเข้ากล้องไง เพราะเขาไม่ชอบใส่เสื้อ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวถากๆไปนิดนึงก็ได้นะคะ เห็นไหม หัวล้านดิ <laughs> เห็นหรือยังคะชีวิตจริงเจ๊เกียวเป็นไงคะ นี่ค่ะ อันนี้สาระเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นอาชีพของเจ๊เกียวเลยนะคะ แน่นอนของแท้เลยค่ะ <chuckles> ไปไกลๆดีกว่า เดี๋ยวเขาด่า <chuckles> ตาย เรียกสามีว่ามัน <chuckles> ลืมตัวค่ะ ที่ลงตัวลืมตัวนะคะ นี่เห็นไหมคะ พอท้วมๆติ๊บๆค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> จะบอกได้เลยนะคะ มันเป็นอาชีพของเรานะคะ ตั้งแต่ เอ่อ รุ่น ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เฮียเขาเป็นคนเรียนมา สามสิบ กว่าปีแล้ว แล้วก็เขาจบช่างมานะคะ แล้วก็มาประกอบอาชีพนี้ เห็นเครื่องไม้เครื่องมือ <chuckles> เต็มไปหมดเลยค่ะ ก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆได้ยลโฉมกันนะคะ เล่นๆจิ๊บๆ แล้วในโอกาสต่อไป โอ้โห เห็นไหมคะ ใช้พื้นที่ทุกตารางนิ้ว เห็นสายพานไหมคะเพื่อนๆคะ นี่แหละค่ะ ของขายนะคะ หรือเพื่อนๆอยากจะได้ อ่า อะไหล่มือสองก็มีนะคะ มีค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆลองดูดิค่ะ โอ้โห เงินทั้งนั้น <chuckles> เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อะไหล่มือสองก็มีนะคะ อะไหล่มือสองก็มีค่ะ เพียงแต่แจ้งความประสงค์มานะคะ เจ๊เกียวก็มา present นะคะ ก็ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเจ๊เกียวมีอาชีพนะคะ มีธุรกิจของตัวเอง <laughs> ไม่ใช่เล่นไปวันๆนะคะ อันนั้นก็เป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็นความสนุกสนานและความบันเทิงอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราคลายเครียดได้นะคะ อุ๊ย <laughs> ไปดีกว่า <chuckles> แหม ล่อแหลม ล่อแหลม <laughs> กลับเข้ามาข้างในแล้วนะคะ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะ <chuckles> เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะ เจ๊เกียวก็ จะ present เอ่อ รถแต่ละคันนะคะ ว่ามันเสียอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะซ่อมยังไงนะคะ ตรงนี้นะคะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ แต่ที่แน่ๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เจ๊เกียวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย